ผมมีคนไข้หลายคนที่เจ็บป่วยแล้วก็ต้องหย่าร้างไปเพราะว่าทะเลาะกับสามีหรือทะเลาะกับภรรยาเพราะไอ้ความเจ็บป่วยอารมณ์เสียก็ทะเลาะทะเลาะทะเลาะก็เลยต้องหย่าร้างกันไปหรือบางคนเจ็บป่วยมากๆเนี่ยเที่ยวไปไหนก็ไม่ได้ไป vacation ก็ไม่ได้ชีวิตเนี่ยมันทรมานพี่น้องครับถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่สุขภาพแข็งแรงเคล็ดลับก็คือดำเนินชีวิตด้วยความรักและด้วยการให้อภัยคนอื่นผมได้เทศเรื่องนี้เมื่อวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ไปแล้วแล้วก็มีพี่น้องรอบเช้าเนี่ยเขามีประสบการณ์กับคำสอนนี้อย่างรวดเร็วมากภายในวันนั้นเลยและอีก สองสาม วันต่อมาวันนี้ผมอยากจะเชิญพี่น้องซึ่งมาจากรอบเช้าเขาจะแบ่งปันเป็นภาษาอังกฤษและผมแปลเป็นภาษาไทยให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นในการที่เขาตัดสินใจรักคนที่เขารู้สึกว่าไม่ค่อยชอบหน้าเท่าไหร่แล้วก็ให้อภัยนะครับเกิดการเยียวยารักษาโรคอย่างทันทีเลยนะครับดังนั้นผมอยากจะเชิญนะครับผมเชิญ Pastor เพชีมาเป็นพยานวันนี้นะครับเขาจะเป็นพยานให้กับผู้หญิงอีกคนหนึ่งด้วยเพราะพอดีอีกคนหนึ่งมาไม่ได้นะครับเป็นสมาชิกรอบเช้าทั้งสองท่านเขาจะแบ่งปันเป็นภาษาอังกฤษแล้วผมจะแปลเป็นภาษาไทยให้ฟังว่าการที่พระคัมภีร์สัญญาเรื่องการรักษาโรคนั้นเกิดขึ้นจริงๆอย่างไรนะครับ
Good afternoon, church. Uh, my name is Peishi.
อยากจะสวัสดีพี่น้องนะครับดิฉันชื่อเพชี
So two weeks ago, Pastor Lau was preaching in the English service about a healthy long life and how you have to forgive and to receive healing.
และเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วอาจารย์หมอได้มีโอกาสเทศนาเรื่องเกี่ยวกับการให้อภัยคนอื่นแล้วก็มีชีวิตยืนยาวและได้รับการรักษาโรคจากพระเจ้า
So about two months ago, I had my uh, eight months old in the car seat, and I was trying to carry my grocery from Costco on my other hand all together.
และเมื่อสองสามเดือนที่แล้วข้าพเจ้ามีลูกเล็กๆอายุแปดเดือนแล้วก็มีที่ใส่ลูกนะครับอยู่ในรถแล้วก็มีอาหารที่ซื้อมาจากร้านสรรพสินค้าเนี่ยอยู่ในรถจะจะยกออกมาจากรถ
So it was a bad decision because it was so heavy that I think I hurt my muscles on my uh, right arm.
เพราะว่าอยากที่จะให้สองข้างมัน balance กันเขาก็เลยยกลูกมือหนึ่งและอีกมือหนึ่งก็ยกพวกข้าวของออกมาจากรถพร้อมกันซึ่งเป็นการกดดันไปที่กล้ามเนื้อของแขน
I think I must have tear some muscles because I couldn't even stretch my hand straight. And if I try to st- stretch it straight, it really hurts. And I can't even twist it.
และปรากฏว่าพอยกเนี่ยกล้ามเนื้อก็คงจะอักเสบหรือฉีกขาดก็ปวดแขนมากเป็นเวลาหลายเดือนแล้วก็ยื่นแขนออกไปก็ไม่ได้ก็ปวดที่แขนข้างขวา
So it's very frustrating to take care of a baby with one hand, and I can't even open the bottle for my baby, or even when I wash cloth, I can't even twist to dry the cloth.
และลำบากมากเพราะว่าลูกยังเล็กอายุไม่กี่เดือนใช่ไหมครับมือหนึ่งอุ้มลูกอีกมือหนึ่งก็พยายามจะเปิด แกะนมนะครับเปิดไอ้ฝานมก็เปิดไม่ได้เพราะแขนมันเจ็บไม่สามารถหมุนฝาที่ปิดขวดนมได้
So I've been praying to ask God to heal me. I even tried to massage and put things down, but it didn't get better until that Sunday.
แล้วก็อธิษฐานขอพระเจ้าให้รักษาพยายามใช้การนวดกินยาเท่าไหร่แขนก็ไม่หายเจ็บ
So I was sitting at the side when Pastor Lau was calling for altar call, and he was calling for us to pray to God to, uh, forgive people so that we can receive healing.
แล้ววันนั้นอาจารย์หมอก็มีการเรียกออกมาบอกว่าให้ใครก็ตามที่ไม่ให้อภัยคนอื่นให้วันนั้นให้อภัยและขอพระเจ้ายกโทษให้เขาเพื่อรับการเยียวยารักษา
Then I heard God spoke to me and said, Peishi, you want me to heal your arm? I said, yes, God, I want to, because I was praying and asking God to forgive me and, uh, to help me to forgive others. Then I said, God, who do you want me to forgive?
แล้ววันนั้นข้าพเจ้าก็ได้ยินเสียงจากพระวิญญาณบริสุทธิ์บอกว่านี่เพจีเจ้าอยากหายไหมจากอาการเจ็บแขนถ้าอยากหายอาการเจ็บแขนเนี่ยจงเชื่อฟังเราแล้ว เพชีเขาก็บอกว่าใช่สิพระเจ้าอธิษฐานขอการรักษามาหลายเดือนแล้ว
So God brought two persons to my mind and was shocked because these are these two persons, I don't hate them. I don't have bitterness over them. Actually, I love them.
แล้วพระเจ้าก็นำชื่อสองคนเข้ามาในหัวใจแล้วเขาก็ตกใจเขาบอกเอ๊ะฉันก็ไม่ได้เกลียดเขาฉันก็ไม่ได้ คิดว่าอยากจะไปทำร้ายอะไรเขาแต่ว่าพระเจ้านำชื่อสองคนนั้นเข้ามาในหัวใจ
There, only there's two incidents that they say something to me and make me feel really sad that, oh, they don't love me.
แต่ว่าสองคนนั้นทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกเสียใจและรู้สึกว่า มันไม่สบายใจเพราะพูดอะไรบางอย่างที่มากระทบใจของข้าพเจ้าเมื่อนานมาแล้วแต่ยังไม่เคยลืมมัน
So I said, God, I want to forgive them and I want to let the incidents go. I don't want to remember that anymore. And I repent too because I said, God, I don't want let, let what they say make my value. I say, God, I want to make what you say become my value, and my value is in you.
แล้วข้าพเจ้าก็เลยบอกพระเจ้าบอกว่าเอาล่ะข้าพเจ้าจะยกโทษให้แก่เขาสิ่งที่ทำให้มาเจ็บช้ำระกำใจแล้วก็ลืมมันไปซะแล้วก็ ปล่อยไปเลยเรื่องนี้และอยากจะเอาค่านิยมของพระเจ้าเข้ามาในใจของข้าพเจ้าข้าพเจ้าอยากเป็นเหมือนพระเจ้าก็คือรักคนอื่นและให้อภัยคนอื่น
So after I repent and I pray, and then I, when I open my eyes, God says, stretch out your arm. And I did. And it doesn't hurt at all anymore. And even when I twist, and I even twist left, twist right, and I even flex my muscles, and it doesn't hurt at all. I praise God.
และเมื่อข้าพเจ้าอธิษฐานจบลืมตาขึ้นมาพระเจ้าบอกว่าลองยืดแขนออกไปสิข้าพเจ้าก็ลองยืดออกไปแล้วก็ขยับไปขยับมาปรากฏว่าอาการปวดที่เป็นอยู่ตั้งหลายเดือนมันหายเป็นปลิดทิ้งณวินาทีนั้นเลย
So on, on the way home, you know, Holy Spirit reminded me to share my testimony with my two children.
และตอนขากลับบ้านพาลูกกลับบ้านจากโบสถ์นั้นก็แบ่งปันคำพยานนี้ให้ลูกสองคนฟัง
Because one of the person that got brought to my mind is my own mother.
And I, when I share my testimony with them, I took the chance to say sorry. I said, I want to clear things out with them because I don't want to be the hindrance for them to receive God's blessing.
เพราะว่าคนหนึ่งในที่ผมที่ดิฉันให้อภัยนั้นก็คือแม่ของฉันเองแล้วเขาก็เลยคิดว่าไม่อยากให้ลูกสองคนนั้นมีจิตใจขมขื่นกับคุณแม่เพราะจะไปเป็นตัวกีดขวางทำให้ลูกไม่ได้รับพระพรจากพระเจ้าในรถก็เลยขอโทษลูกถ้าทำอะไรผิดและให้ลูกยกโทษให้แก่ดิฉันด้วย
Yeah, because sometimes we say things we don't mean. And then from this, I learned two things. One, when we, sometimes are the people that we don't even hate. You don't even know that you have bitterness or anger. It's just small things, you know, we, we keep it in our heart somewhere that we didn't even know.
ดังนั้นในความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ยนะครับหลายครั้งเราไม่รู้ตัวเลยนะครับเราพูดบางสิ่งออกไปแล้วทำให้อีกคนเนี่ยเขาบาดเจ็บเราไม่รู้ตัวและนอกจากนั้นมนุษย์คนอื่นอาจจะพูดอะไรก็ตามที่มากระทบใจเราเราไม่ได้เกลียดเขาเราไม่ได้ เหม็นหน้าเขาแต่ว่าเรารู้สึกไม่ค่อยสบายใจเมื่อเห็นหน้าคนนั้นเพราะว่าเขาเคยพูดอะไรที่มาแทงใจเรา
And then second thing is God is a faithful God. When he said we repent and we forgive, and he will heal us, and he did.
พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ทรงสัตย์ซื่อนะครับเมื่อพระองค์บอกว่าให้เรารักให้เราให้อภัยและพระองค์จะรักษาโรคเราพระองค์ก็ทำตามพระสัญญาของพระองค์จริงๆครับ
You want me to share Cindy's?
Yes อ่าฮะ
Oh, okay. So after that, I found out on the same Sunday, there was another sister in the English service. Her name is Cindy.
และ ตอนหลังไม่กี่วันต่อมาก็ได้พบว่ามี สมาชิกผู้หญิงอีกคนหนึ่งชื่อซินดี้ซึ่งมาประชุมวันนั้นเหมือนกันวันที่สิบสองกุมภาพันธ์และรับฟังคำเทศเดียวกัน
She has a, uh, three years old, almost four years old little boy.
ซินดี้นี่มีลูกชายเล็กๆอายุประมาณสามขวบกว่าถึงสี่ขวบแล้ว
So on the same Sunday after, uh, and that night, at about two A M in the morning, her son suddenly had diarrhea.
และคืนนั้น ตอนประมาณตีสองนะครับหลังจากเที่ยงคืนไปแล้วเนี่ยลูกชายคนนี้ซึ่งอายุ สามสี่ ขวบเนี่ยก็เกิดอาการท้องเสียอย่างรุนแรง
Cindy said, uh, whenever her son had diarrhea, he had very sensitive stomach. It always go for many days. The lock.
และ ซินดี้ก็บอกว่าลูกชายคนนี้เป็นคนที่ลำไส้ไวมากเลยมีความเซนซิทีฟมากเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการท้องเสียจะต้อง ท้องเสียไปอีกหลายวันเลย
Yeah, it goes for many days, sometimes out to even ten days.
และบางครั้งเลยไปถึงสิบวันที่ท้องเสียด้วย
So the doctor is, told her that she didn't even have any medicine that he can give to the little kid.
และแม้แต่คุณหมอก็บอกว่าไม่มียาอะไรจะรักษาได้เพราะว่าท้องก็เป็นอย่างนี้เองก็เป็นคนที่ลำไส้นั้นไวต่ออาหาร
So that night after, uh, the, the, the boy had diarrhea, she took care of him, of him, and he, she prayed for, for him, and then she went back to bed.
และหลังจากที่ เรียบร้อยทำความสะอาดให้ลูกเสร็จก็เอาลูกไปนอนแล้วตัวเองก็จะเข้านอน
But she couldn't go back to sleep. Uh, then she remembered during Pastor Lau's sermon that morning, Pastor Lau mentioned a testimony of a parent and a child.
และก่อนที่เขาจะเข้านอนก็นอนไม่หลับนะฮะก็คิดถึงคำเทศเมื่อครั้งที่แล้วบอกว่ามีคุณพ่อคุณแม่คู่หนึ่งซึ่งลูกป่วยเป็นโรคที่รักษาไม่หาย
So in the testimony, the child was sick, and when the parents repent and forgive somebody, the child got healed.
ในคำพยานนั้นบอกว่าเมื่อคุณพ่อคุณแม่คู่นี้ยกโทษที่จริงแล้วให้แม่ของสามียกโทษให้แม่สามีนั้นปรากฏว่าลูกก็หายอาการเป็นโรคชักไปเลยพระเจ้ารักษาลูกเขา
So she started to pray again. She said, God, who do you want me to forgive?
แล้วซินดี้ก็อธิษฐานกับพระเจ้าบอกมีใครล่ะที่พระองค์อยากให้ดิฉันยกโทษให้
So Cindy said God brought three people to her mind.
แล้วพระเจ้าก็นำสามคนเข้ามาในความคิดของเขาว่ามีสามคนที่เขาต้องยกโทษให้
So similar to my experience, she said she was very surprised because these three person, she didn't hate them and she had no bitterness on them. Only certain things that they do, she doesn't agree or she doesn't like the way they behave.
และที่จริงซินดี้ก็แปลกใจเพราะว่าทั้งสามคนนี้เขาก็ไม่ได้เกลียดและเขาก็ไม่ได้ไม่ชอบหน้าอะไรเพียงแต่ว่านิสัยใจคอวิธีการทำงานต่างๆนั้นมันไปกวนใจเขาทำให้เขาไม่ค่อยอยากเห็นหน้าสามคนนี้
So immediately she repented to God and she forgave them, and then she went back to sleep.
และเขาก็ทันทีเลยยกโทษให้สามคนนี้กลับใจใหม่แล้วก็นอนหลับไป
So the next day she went to work, and then the little boy went to childcare. And then at about ten something, she said she was worried. I want to check about the boy. So she wants to call somebody to pray together for healing for the little boy.
แล้ววันรุ่งขึ้นเขาก็ไปทำงานเอาลูกไปส่งที่สถานเลี้ยงเด็กพอประมาณสิบโมงเช้าก็โทรไปหาคนรู้จักบอกว่าเป็นห่วงลูกมากว่าเดี๋ยวจะท้องเสียก็อธิษฐานร่วมกันดีไหม
So she got out her phone, she even had the contact list ready, and she wanted to dial. And then suddenly she, she said, suddenly she hear God spoke to her. She said, God said, you already prayed.
แล้วขณะที่เขากำลังจะโทรศัพท์ไปหาคนหนึ่งที่จะให้อธิษฐานด้วยกันนั้นพระเจ้าก็ตรัสกับเขาบอกว่าเอ๊ะก็อธิษฐานแล้วไม่ใช่เหรอว่าให้หาย
So she, she said she's not sure it's her own voice or God's voice, but then she decided to obey. And then she said, you know, if it doesn't heal, I can call again and pray tomorrow.
แล้วตอนนั้นก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงของพระเจ้าหรือเปล่าแต่ก็ตัดสินใจเชื่อฟังเสียงนั้นก็คือไม่โทรแล้วก็วางใจในพระเจ้าถ้ายังไงก็มีโอกาสโทรทีหลังก็ได้แต่ตอนนั้นจะเชื่อฟังพระเจ้าไปก่อนคือไม่โทร
So when she go home, she found out that the son was totally healed. There's no more diarrhea at all.
แล้วพอกลับถึงบ้านก็พบว่าลูกก็หายสนิทแล้วหลังจากคืนนั้นไม่มีการท้องเสียอีกเลย
So Cindy said she was very excited 'cause she get to experience God and get to hear God and really see God's healing in her life, in her son's life.
ซินดี้รู้สึกดีใจและตื่นเต้นมากเพราะว่าหนึ่งได้เรียนรู้ที่จะฟังเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์สองพระเจ้าทำการอัศจรรย์หลังจากยกโทษให้สามคนนั้นลูกก็หายป่วย Thank you so much ขอบคุณมากครับ
Thank you.